กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Voice of the Day คุณผู้ชมครับ มาเจาะลึกทำความรู้จักกันสักหน่อยว่าภาวะโลกร้อนหรือว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนั้น มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ
ภาวะโลกร้อนที่เขาพูดกันทุกๆวันนี้มันคืออะไรครับอาจารย์
ภาวะโลกร้อนหรือว่าglobal warming นะคะก็คือการที่
ครับ
อุณหภูมิเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยของโลกเนี่ยมันสูงขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย ภาวะโลกร้อนหรือว่า global warming เนี่ยมันก็คือ climate change นะคะมันอยู่ภายใต้
อืม
climate change
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
สภาพอากาศ
แบบหนึ่งอืม
ค่ะคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศซึ่งอาจจะ
ครับ
เย็นลงก็ได้หรือว่าร้อนขึ้นก็ได้
อืม
นะคะ
ถ้าอธิบายง่ายๆก็คือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้2อย่าง
ใช่
คืออุณหภูมิร้อนขึ้นหรืออุณหภูมิลดลง
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็น global warming หรือว่าสภาพโลกร้อนเนี่ยมันเกิดจากฝั่งของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นแต่ขณะเดียวกันบางส่วนของโลกก็มีอุณหภูมิที่ลดลงเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมก็มีผลเหมือนกันใช่ไหมครับเขาบอกว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงแม้แค่1องศาเซลเซียสก็จะมีผลกับสิ่งมีชีวิตแล้ว
มีผลค่ะ ใช่ค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะสัตว์ที่เซนซิทีฟนะคะหรือที่อ่อนไหวเนี่ย
ครับ
เมื่ออุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้น แค่1องศาหรือแค่ครึ่งองศาก็คืออย่างพวกปะการัง
ครับ ครับ
ค่ะปะการังที่อยู่ในน้ำทะเลถ้าน้ำทะเลเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นแค่ประมาณครึ่ง
อืม อืมอืม
องศาเนี่ยปะการังมันก็
ครับ
เกิดการฟอกขาวได้แล้วนะคะ
ครับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์การทะเลของอาจารย์นี่ไม่ได้บอกว่าจะต้องอยู่ที่ทางด้านขั้วโลกใต้อย่างเดียว
ไม่ค่ะ
ในประเทศไทยอาจารย์ก็ดูด้วยนะครับมีที่ไหนบ้างครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเรามี ที่นะคะที่ทำอยู่ที่
อ่าฮะ ที่เป็นศูนย์ของเรา
ค่ะ เป็นงานที่ทำกับกองทัพเรือนะคะ
อืมครับ
แล้วก็อยู่ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชของสมเด็จพระเทพนะคะท่าน
ครับ
อยู่ที่ เกาะแสมสารนะคะตรงสัตหีบ
อืม ครับ
ชลบุรีนะคะ
ก็มีทั้งที่เป็นอ่าวไทยแล้วก็มีบริเวณอันดามันด้วย
ค่ะ คือ อันดามันเนี่ยเราจะมี เพราะว่ามันเป็นงานต่อเนื่องที่หลังจากสึนามินะคะสุนาก็มีโอกาส
ครับ
ไปติดตามดูว่าปะการังมีการฟื้นตัวมากน้อยแค่ไหนถ้าอันดามันเนี่ยจะไปปีละครั้งหรือปีละ2ครั้งแต่ว่าที่สัตหีบเนี่ย
ครับ อืม
สุชนามีเด็กที่ทำอยู่เป็นประจำเลยนะคะใช่ค่ะเพราะเรามีโครงการเกี่ยวกับการ
อืม มีนักวิจัยอยู่ อืม
ฟื้นฟูปะการังนะคะหรือการเพาะปะการัง
ครับ พูดถึงปะการังก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเหมือนกันว่าปะการังในหลายพื้นที่มีลักษณะคือมันซีดลงที่เรียกว่าปะการังฟอกขาว
ใช่ค่ะ
สาเหตุเกิดจากอะไรครับอาจารย์
เกิดจากการเนี่ยค่ะที่อุณหภูมิของน้ำทะเลมันสูงขึ้นนะคะ
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้ำอุณหภูมิน้ำเนี่ยสูงวัดได้เนี่ย32 หรือบางที33
ครับ
องศานะเราดูเหมือนไม่ร้อนแต่จริงๆอะสำหรับสัตว์นะคะโดยเฉพาะปะการังเนี่ยมันร้อน
อืม ครับ คือ1องศาสำหรับเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรมาก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปะการังปกติเนี่ยเขาจะมีสีเนี่ยก็เนื่องมาจากเขาไม่ได้มีสีจากตัวเขาเองแต่สีเนี่ยมาจากสาหร่ายที่อยู่ในตัวเขาที่เรียกว่าซูแซนเทอรี่
ครับ อืม
นะคะแต่เมื่ออุณหภูมิข้างนอกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอุณหภูมิร้อนขึ้นเนี่ยสาหร่ายเนี่ยมันก็อยู่ในตัวปะการังไม่ได้มันก็ออก พอสาหร่ายออกไปปะการังก็เลยเป็นสีขาวเราก็เลย
อืม ซีดเลย
ใช่ค่ะเราก็เลยเรียกว่าปะการังฟอกขาว
ครับน่าจะเรียกสาหร่ายเกาหลีนะอาจารย์ <laughs> ขาวขาวเหมือนคนเกาหลีอะไรอย่างนี้ไหมฮะขาวแต่เป็นขาวซีดจริงๆไม่ได้ขาวอมชมพู
<laughs> ใช่ ค่ะ
ครับ
แต่สำหรับ เมื่อบางหลายคนจะถามว่าเอ๊ะปะการังฟอกขาวแล้วปะการังตายหรือยังปะการังยังไม่ตาย
อืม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  ครับ
นะคะ เขาจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ประมาณ2-3อาทิตย์นะคะถ้าสาหร่ายซูแซนเทอรี่นะคะไม่กลับมา ในตัวปะการังปะการังก็จะตาย นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้
อ๋อ เขาพึ่งพิงกัน
ใช่เขาพึ่งพิงกันนะคะ
อืม ถ้าเกิดอุณหภูมิเปลี่ยนและกลับมาเป็นปกติสาหร่ายซูซันทารีกลับมาโอกาสที่เขาจะรอดก็สูง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมนะฮะแล้วตอนนี้บอกว่าแหล่งที่มีการดำน้ำชมปะการังหลายๆที่เกิดเหตุปะการังฟอกขาวแบบนี้เพราะอะไรถึงห้ามเข้าไปชมอะครับอาจารย์
เพราะว่าการเมื่อปะการังฟอกขาวแล้วเนี่ย แสดงให้เห็นว่าปะการังเนี่ยมันชักอ่อนไหวอะนะคะ
อืมอ่อนแออืมอืม
มันอ่อนแอใช่อะค่ะเพราะฉะนั้นการที่เรา ไปชมมันนะคะหรือนักท่องเที่ยวไปดูมัน
ครับ
นะคะเกิดเดี๋ยวเราไปหักปะการังไป
อืมอืมอืม
ทำให้ปะการังแตกอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้การฟื้นตัวของปะการังเนี่ยมันยิ่งช้าลงนะคะหรือไม่มีโอกาสฟื้นตัว
ครับ อื ม ครับไม่ใช่ว่าเพราะมันอาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าเขินตัวซีดขาวแต่จริงๆแล้วเพราะว่าเขาอ่อนแอมากๆนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ งั้นช่วงนี้ก็คือถ้าเกิดงดได้ไม่ไปชมเขาก็ดี
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยเขาอีกทางหนึ่งด้วยเพราะว่าตอนนี้เขาค่อนข้างจะเปราะบางมากๆอาจารย์ก็ต้องดูเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางทะเลในหลายๆที่ด้วยเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของที่ทางด้านของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขั้วโลกใต้
ค่ะ
นะครับ ถ้าเทียบกับประเทศไทยล่ะครับตอนนี้ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยสภาพสิ่งแวดล้อมทางทะเลเป็นยังไงบ้าง
พูดถึง ทางทะเลของบ้านเราก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเมื่อเทียบกับสมัยสุชนายังเด็กนะคะ
ครับ ครับ
สาเหตุทั้งนี้ทั้งนั้นคงมาจากกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยนะคะที่เราไปใช้ประโยชน์
อืม
จากเขาเนี่ยพอสมควร
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้แล้วก็ระมัดระวังแล้วก็อนุรักษ์ไปด้วยมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงมากนะคะแต่ในอดีตเนี่ยเราอาจจะอนุรักษ์น้อยไปหน่อย
อืม อืม ครับ
นะคะแต่ในปัจจุบันจริงๆเขาก็ได้มีการพยายามสร้างนะคะจิตสำนึกนะคะแล้วก็พยายามช่วยกันอนุรักษ์
อืม
ค่ะ
อาจารย์คิดว่าพอไหมครับกับกิจกรรมการรณรงค์ให้คนมาหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมในบ้านเราพอหรือยัง
ในปัจจุบันนี้ก็ยังดีกว่าในอดีตนะคะแต่ว่าถามว่าพอยังคงยังไม่พอ
ครับ ครับ
นะคะต้องมีการช่วยกันมากกว่านี้
อืม
นะคะ
ทุกวันนี้โครงการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนั้นมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับในการจะช่วยเหลือเรื่องนี้
คือจริงๆมีความจำเป็นนะคะ
ครับ
บางคนเนี่ยศึกษาไปทำไมสัตว์ตัวเล็กๆมีความสำคัญอย่างไร
อย่างปะการังไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเราเลยเราไม่ได้กินปะการังซะหน่อยจะศึกษาทำไมอะไรอย่างงี้
ฮะ ใช่แต่จริงๆปะการังก็เป็นบ้านให้กับพวกปลาเปลืออะไรต่างๆคือทุกอย่างในธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติมันสร้างธรรมชาติเองทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกัน
อืม อืม
มันมีความสมดุลของมันแต่ถ้าเราเมื่อไหร่เราไปทำให้มัน
ครับ
ไม่มีความสมดุลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะมา
อืม ครับ
พบกับเราเพียงแต่อาจจะช้าหรือเร็วทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ
อืม อืม ครับเมื่องานวิจัยมีความสำคัญขนาดนี้อาจารย์คิดว่างานวิจัยในประเทศไทยนั้นได้รับการสนับสนุนเพียงพอยังครับ
ในปัจจุบันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนพอสมควรนะคะ
ครับ
เมื่อเทียบจากอย่างคุณแม่ของสุชนาก็เคยเป็นก็เป็น อาจารย์นักวิทยาศาสตร์มาก่อนแม่ก็บอกสมัยคุณแม่เนี่ยทุนวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยเยอะแต่สมัยเนี้ยเยอะขึ้นเพราะว่าทางรัฐบาลเองก็เล็งเห็นความสำคัญ
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม
ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ
ครับและยังมีความจำเป็นไหมครับที่นักวิทยาศาสตร์ไทยนั้นจะต้องไปร่วมกับโครงการวิจัยกับต่างประเทศบ้าง
อันนี้ก็สำคัญเพราะมันเป็นการร่วมมือนะคะแล้วก็เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีอะไรต่างๆอย่างประเทศไทยเรานักวิทยาศาสตร์เราก็เก่งนะคะประดิษฐ์คิดค้นอะไรต่างๆพอสมควรเหมือนกันแต่ถ้าเรามีโอกาสได้ไปร่วมมือกับต่างประเทศ
อืม ครับ
ก็ทำให้งานของเราเนี่ยมันจะก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ
อืมเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นการสนับสนุนในเรื่องของโครงงานวิจัยต่างๆก็ยังถือว่าสำคัญการร่วมมือกับต่างประเทศในการทำงานวิจัยในฐานะนักวิทยาศาสตร์ก็สำคัญ
ใช่ ค่ะ
ที่อาจารย์ไปที่ขั้วโลกใต้มาเนี่ยนะครับส่วนตัวอาจารย์ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างครับ
อย่างแรกเลยเรื่องการทำงานการอยู่ร่วมกัน4 เดือนนี่ดูเหมือนน้อยแต่ว่าก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็อยู่ที่นู่นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันเราไม่ดูแลกันนะคะเราไม่สามารถทำงานกับเขาได้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สุนาเรียนรู้นะคะแต่สุนาเองก็ปรับตัวเขาได้ก็เข้ากันเขาได้ก็ไม่มีปัญหา
อืม เหมือนทำงานแบบพึ่งพาอาศัยกัน
นะคะ ใช่อันนี้ค่ะ
ไม่ได้แข่งแย่งไม่ได้แข่งขันกัน
ไม่ใช่ค่ะใช่เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ตลอด
นะครับ แล้วประสบการณ์ในฐานะของนักวิทยาศาสตร์ล่ะครับ
นะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็คือเราได้มีโอกาสไปเห็นนักวิทยาญี่ปุ่นว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็อันนี้เราต้องยอมรับว่าของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเขาก้าวหน้าพอสมควรแล้วก็
ครับ
สิ่งพวกนี้เหล่านี้แหละค่ะที่สุนา ว่าจะนำเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับนักวิทยาศาสตร์ไทยได้ทราบแล้วก็เราสามารถที่จะ
อืม ครับ ประยุกต์ไปใช้ต่อได้
คือประยุกต์มาใช้ได้กับงานของบ้านเราเองนะคะกับเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้น
ครับ เนี่ยประโยชน์ที่จะกลับมาที่เราจะลงไปวิจัยที่อ่าวไทยบ้างฝั่งทะเลอันดามันบ้างก็จะกลับมาเป็นประโยชน์ของคนไทยทุกคน
ใช
นะครั่บนี่คือสิ่งที่ได้ประสบการณ์มาแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย
ใช่ ค่ะ
อาจารย์ทำไมขั้วโลกใต้ถึงยังมีมลพิษทั้งที่เขาบอกว่าเป็นแดนที่บริสุทธิ์ที่สุดทำไมถึงได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมเยอะขนาดนั้นนะครับทั้งที่คนที่ทำเนี่ยอยู่อีกทวีปหนึ่งอีกคนละซีกโลกเลยนะ
ใช่ อย่างเช่นถ้าเราปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไป
ครับ
นะคะแก๊สไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยเพราะว่าลม
อ่า
ต่างๆพัดไปใช่ไหมคะโลกหมุนอีกฉะนั้นขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยถือได้ว่าเขาบอกว่าเป็นกระทะ
ครับ
ที่จะรองพวกของเสียต่างๆเลย
อืม ครับ
ค่ะ
นี่ถ้าถามส่วนตัวถ้าผมได้มีโอกาสไปขั้วโลกใต้สิ่งที่ผมจะทำคือผมว่าผมจะไปขอโทษนกเพนกวินนะ <laughs> เพราะทุกอย่างที่เราใช้เราทำเราบริโภคโดยไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้ มันไปลงที่เขาหมด
ใช่ใช่
เพราะเขาเป็นแอ่งกระทะเขาเหมือนกับว่าเป็นจุดที่ของเสียทุกอย่างจะไปลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
นะฮะนี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้ไปสัมผัสมาทั้งหมดตลอดระยะเวลา4เดือนกับการร่วมโครงการในครั้งนี้อาจารย์อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสถาบันวิจัยของ ขั้วโลกของประเทศญี่ปุ่นนะคะที่เปิดโอกาสให้สุชนาได้มีโอกาสไปสำรวจนะคะนอกจากนี้ก็คงต้องขอขอบคุณบริษัท
ครับ
L'Oreal ประเทศไทยจำกัดนะคะที่ ได้สนับสนุนเงินวิจัยส่วนหนึ่งในการที่จะ
ครับ
ไปใช้ในการที่จะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะไปทำที่ขั้วโลกนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ขอ
ครับ อืม
ขอบพระคุณคณะวิทยาศาสตร์
ครับ
ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะที่อนุญาตให้สุชนาไปขั้วโลกด้วยนะคะแล้วก็สนับสนุน
อืม
เครื่องไม้เครื่องมือส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Sea Airland นะคะที่ ไปกับสุชนาด้วยนะคะ
อืม ครับที่สำคัญเราต้องขอบคุณที่ประเทศไทยเรามีนักวิทยาศาสตร์อย่างอาจารย์สุชนาด้วยนะครับคิดดูว่าถ้าณตอนนั้นอาจารย์ไม่เลือกเรียนวิทยาศาสตร์ทางทะเลอาจารย์ไม่ได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศอาจารย์ไม่ได้มาทำงานที่ภาควิชาที่มหาวิทยาลัยหรือว่าที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแบบนี้เราคงจะไม่มีอาจารย์สุชนาที่เป็นตัวแทนของคนไทยแล้วก็ไปทำหน้าที่
อืม
ในฐานะของนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยคนหนึ่งซึ่งอย่างที่บอกให้ทราบนะครับว่าข้อมูลที่อาจารย์ได้นั้นเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆครับแต่ว่าจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆนั้นมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมลองจินตนาการภาพดูครับว่าถ้าคุณต่อจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่หลายพันชิ้นแล้วจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งหายไปภาพนั้นจะเรียกว่าสมบูรณ์แบบไม่ได้ครับจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆชิ้นนี้เกิดจากฝีมือคนไทยที่ชื่อว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุชนาชวนิชนั่นเองครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าครับเราจะมาติดตามกันต่อนะครับว่าเรื่องราวแรงบันดาลใจในชีวิตของใครหลายๆคนที่เป็นแขกรับเชิญของเรานั้นจะมากระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้อย่างไรติดตามกับเรานะครับกับ Voice of the Day ครับวันนี้ผมทีมงานและแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ